ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ป้าออนพามาเที่ยวนี่เนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ พิพิธภัณฑ์เอราวัณช้าง เดี๋ยวย่างเข้าไปชมบรรยากาศด้านในเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวออนสิพาไปไหว้ ไปไหว้ขอพรกันเนาะเนาะจ้ะ ลุงตางาน ตั้งจิตอธิษฐาน <laughs> ตั้งจิตอธิษฐานขอพรด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าผู้ใดขอดีก็ได้ดีแล้วจ้ะนี่ จ้าย่างเข้าไปน้ำกัน ค่ะ สวยงามค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
ดอกไม้ดอกบัวด้านนี้เลย
น้องเค้กไปเอาดอกไม้ก่อนเดี๋ยวมามาเดินเก็บภาพเขาเก็บภาพบรรยากาศ สวยมากค่ะ นะคะ เดี๋ยวก่อนสิขึ้นไปไหว้ข้างบนเท่ากับชม บรรยากาศข้างล่างขององค์ท่านก่อนเนาะค่ะเนาะ นะคะบรรยากาศรอบๆสวยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ค่าบัตรผ่านประตูคนละสองร้อยห้าสิบเนาะค่ะคนไทยถ้าต่างชาติคนละห้าร้อยเอ้ยคนละสี่ร้อยจ้ะ สวยงาม ย่างไปน้ำกันรอบๆก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวค่อยขึ้นข้างบนเนาะ ข้างบนให้งามเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่จ้ะบรรยากาศข้างล่าง สวยงามหลายจ้ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเบื้องข้างบนก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวป้าอรพาไปเก็บภาพบรรยากาศบนข้างบนพาไปสักการะองค์ท่านข้างบน จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้าค่ะป้าอรสิวนในเบื้องอีกรอบนะคะ ด้านล่างเนาะค่ะ ประติมากรรมสวย สวยงาม ค่ะ สี่มุมเนาะค่ะ จุดสวยๆจุด เพดานเนาะค่ะ บนน้ำกันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเนี่ย สวยๆค่ะ บรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ สวยงามนะพี่น้อง ขอพรข้างบนเสร็จแล้วเฮาย่างลอดท้องช้างนำกันเนาะค่ะเนาะ
并按照工作人员的指引进行参观。三头神像博物馆内部共有三层，分别是：一、室外那古城，该层禁止拍照；二、人间层；三、宇宙层。如果您在参观时有任何疑问，或遇到任何问题，或欲了解更多信息，请联系现场工作人员。พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณมหัศจรรย์แห่งเอเชีย
ลอดท้องช้างสิได้เป็นสิริมงคลจ้ะ ไปค่ะ
ได้จัดให้มีเส้นทางแสวงบุญ สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ที่ ที่สูงสุดมงคล ดำเนินชีวิต
ขอพรด้วยจ้าลอดท้องช้าง ให้ทุกผู้ทุกคนโชคดีเนาะค่ะเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงทุกคนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
การะ
เอาวนมาฝากกันค่ะ
เอราวัณ บริเวณลานสักการะ จุดที่เก้า ลอดท้องช้างมงคล ตระกูลพรหมพงศ์ จุดที่สิบสักการะพระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปปางลีลา และรอยพระพุทธบาทชั้นจักรวาล หากท่านมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางเจ้าหน้าที่ประจำจุดได้เลยครับ
จ้าบรรยากาศโดยรอบ
Wonder of Asia has offered our guests a pilgrimage route. This aims to pay homage
ออกแล้วได้จ้าเนี่ยจ้ะ
to spiritual anchors according to people's belief. In addition,
บรรยากาศรอบๆสวยงามค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวไปออนสิให้เบิ่งองค์ท่านอีกรอบแล้วค่ะก่อนสิออกเนาะ
Surrounding area, there are ten points to visit. Point one, worship Phra Chulamani Chedi.
ค่ะโชคดีทุกผู้ทุกคนนะจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
Elephant.